โอเคครับก็ขอสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆชาวเชอตาทุกๆคนนะครับวันนี้พี่ต้องขออนุญาตสื่อสารนะครับแล้วก็อัดคลิปให้กับน้องๆเลยอันนี้คือพูดจริงๆนะให้กับน้องๆชาวเชอตาเลยครับซึ่งเพลงนี้จะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยวเรามาว่ากันโอเคครับก่อนที่เราจะไป ถึงเพลงนะครับเราขออนุญาตสรุปอะไร แนวคิดอะไรให้ฟังนิดนึงก่อนครับก็คือว่าพี่ต้องมีความสงสัยครับว่าเฮ้ยในเมืองนอกมันจะมีปัญหาเรื่องการเปิดกล้องเวลาเรียนซูมหรือเปล่า โอเคไหมครับพี่ต้องไปนั่งค้นอ้าวเฮ้ยมันมีเหมือนกันนี่นาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีแล้วก็เป็นงานวิจัยของปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยเลยนะโอเคไหมว่าเฮ้ยผลกระทบผลของการ เรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหมันเป็นแบบเฮ้ยเหมือนงานวิจัยปอเอกของพี่ต้องเลยอะที่มันมีตัวเลขอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือน สมการโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยเออช่างมันนะโอเคแล้วก็ในเรื่องของการเปิดกล้องมันเป็นยังไงอะไรต่อมีอะไรแล้วไงครับพี่ต้องก็เลยคิดว่าเออเรามาเล่าให้ฟังแป๊บเดียวโอเคพี่ต้องจะบอกว่า ถามว่าทำไมอยากให้พวกเราเปิดกล้องกันนะครับแล้วก็เอ่อคือเอาง่ายๆครับว่าการเปิดกล้องถามว่ามันดีดียังไงครับก็คือ พี่ต้องอยากให้อย่างนี้มากกว่าครับคือสมมุติเวลาเราเปิดกล้องครับเราจะได้รู้ครับว่าเรา โอเคนะมีสมาธิอยู่หรือเปล่าเพราะอะไรครับ ถามว่าการเรียนที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับก็คือการเรียนแบบ face to face ก็คือแบบเนี้ยเรียนกันต่อหน้าต่อตากันเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละครับถามว่าเนี่ยเราเห็นหน้าไงโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือการจำลองนั่นแหละ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกันครับถ้าสมมุติว่าเราเปิดกล้องเนี่ยเราจะได้รู้ว่าโอเคเราสามารถจะโต้โต้ตอบได้โต้ตอบกันได้ว่าไอ้ตรงนี้เป็นยังไงอะไรยังไงเป็นการจำลองครับ โอเคไหมแต่สุดท้ายแล้วขอพูดสรุปเลยดีกว่า พี่พี่ต้องอยากให้พวกเราครับก็คือพยายามเปิดกล้องให้นะครับพยายามเปิดกล้องเสร็จแล้วถามว่าเอ๊ะพี่ทำไมต้องมาบังคับกันด้วยบางครั้งหนูอาจจะแบบไม่ว่างผมอาจจะไม่นั่นอาจจะไม่สะดวกไม่เป็นไรถ้าไม่สะดวกเราก็พิมพ์บอกกันได้ครับโอเคในวันนี้ขอปิดกล้องนะ ทำได้เราก็คือถือว่าโอเคเข้าใจกันนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วก็มันยังมีอีกนิดนึงครับ อย่างเช่นอ่ะสมมุติอ่ะ อ่ะสมมุติถ้าอย่างนี้ผมต้องเปิดกล้องตลอดหนูต้องเปิดกล้องตลอดไหมมันแล้วแต่ครับเอาง่ายๆเอาง่ายๆเวลาเราไปเจอคนสอนที่เรารู้จักและเราเจอบ่อยๆแล้วเราสนิทอะ เปิดให้เขาเถอะ โอเคไหม แต่ถ้าสมมุติไปแบบเป็นคอร์สอบรมสัมมนาหรือการเรียนอะไรที่แบบโหคนมาจากไหนก็ไม่รู้ทั่วฟ้าสารทิศเราไม่รู้จักใครเลยเรา ก็อาจจะ ไม่กล้าเปิดใช่ไหมเราก็อาจจะแบบเอออาจจะแบบ inbox บอกหรือ message บอกว่าเออขออนุญาตปิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ตอนนี้กำลังฟังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็พอได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรียนที่ใช้ต่างกับพี่ไม่นานโอเคไหมไม่นานถ้าเราทำมาล่วงหน้าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดให้หน่อยนะครับ ให้มันสมกับ เพลงต่อไปที่พี่ต้องจะเล่นให้พวกเราโอเคนะ มอบให้เลยนะครับจะเป็นยังไงเรามาว่ากัน คือเธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนเดิม จากใจของฉัน ที่เข้มแข็ง กลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น แทบไปไม่เป็น ทำใจของฉันให้สับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ คือเธอใช่ไหม ที่เปลี่ยนฉันไป เจอก็หวั่นไหว พอไม่เจอก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ จังหวะนี้ฉันรักเธอ